สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนห่างหายกันไปนานเกือบเดือนไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวแต่ว่าไม่ใช่สกินแคร์เป็น เครื่องสำอาง BB Cream Moist ของยี่ห้อที่เรารู้จักกันดีเกาหลีอีกแล้ว ทำไม เกาหลีมัน เป็นประเทศที่เครื่องสำอางดีและถูกเบอร์นี้ ก็เลยชอบใช้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมกันว่าหน้าใสจังเลยค่ะนู่นนี่นั่นการลงทุนย่อมได้รับผลตอบแทนค่ะ คือการซื้อแสงมาสาดหน้านั่นเองเห็นไหม <laughs> มันก็เลยดูใสกว่า ความเป็นจริงนิดนึงอะไรเนาะ อันนี้เราจะมาพูดถึง BB Cream ตัวนี้เนาะยี่ห้อ Etude House ตัวผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Precious Mineral BB Cream Moist เป็นตัวที่เราบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่หน้ามัน เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์นี้ไม่มันเลย แม่งแห้งมาก ทาปั๊บ เกลี่ยปุ๊บ แห้งปั๊บ แล้วก็ระหว่างวันหน้าไม่มัน คุมมันแบบโอ้ my god มึงจะอะไรเบอร์นี้ หน้ากูเอียดไปหมดแล้ว นะ คนที่หน้ามันมากๆอ่ะน่าจะชอบเบอร์นี้แบบนี้ น่าจะชอบอันนี้แบบ love เลยอ่ะ แต่สำหรับคนที่หน้าแห้งก็ต้องหาอะไรที่มันเขาเรียกอะไร หาอะไรที่มันทำให้หน้าชุ่มชื้นทาก่อนลงตัวนี้เนาะเราแนะนำ ว่าให้เป็นแบบนั้นหรือลองใช้ดูถ้ามันโอเคมันก็โอเคแต่ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปมันคุมมันมากเกินไปเราก็ต้องหามาตรการรองรับ นี่ก็มาดูกันชัดๆ ปริมาณก็ 45 กรัมใช้ได้ยาวๆ PA 50บวก PA 3บวก เนาะ Precious Mineral BB Cream Moist จินจู อะ BB Cream นี่ อู ครีมก็แพ็กเกจก็โดยทั่วไป เนาะ เนื้อรู้สึกว่ามันจะมีอยู่2เฉดด้วยกัน เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองทาให้ดูหน้าด้านนี้มีแผลเป็นหลังสิว หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น ก็ประมาณนี้ มันก็จะสามารถ เบลอได้ เรื่องความมัน เรื่องความคุมมัน ให้ไปเลยเดี๋ยวดูหน้าเงาตรงนี้นะหน้ามัน ทาลงไป เอียด เห็นปะหน้ามัน matte ขึ้นเลย เห็นไหม matte ตรงไหนวะ <laughs> เอาเป็นว่า มันคุมมันได้จริง confirm หน้ามันไปซื้อมาใช้เลยวันนี้ไปแล้ว bye